Honda Toyota เนี่ยเราจะเห็นบ่อยมากเลย แหลกซ้ายขวาเนี่ยมักจะแตกนะครับ สวัสดีครับ AONPYK ครับผม วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับเสียงรถของคุณเนี่ยบ่งบอกอะไรถึงความผิดปกติบ้าง เริ่มจากข้อแรกนะครับ ข้อหนึ่งเสียงดังเวลาเลี้ยว เกิดจากบูทบูทตัวเลี้ยวเนี่ยมันสึกนะครับผม แล้วก็แหลกแหลกเนี่ยมันจะมีทั้งซ้ายทั้งขวา ลูกปืนเนี่ยมันชอบแตกแหลกแตก แล้วก็รวมไปถึงบูทลูกหมากหลวม เวลาเลี้ยวเนี่ยจะมีเสียงดังอาจจะมีเสียงกักกักกักหรืออาจจะดังแก๊ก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 เกิดขึ้นได้ในรถต่างๆ Honda Toyota เนี่ยเราจะเห็นบ่อยมากเลย แหลกซ้ายขวาเนี่ยมักจะแตกนะครับ เสียงดังเรื่องที่สองคือเรื่องของเบรกรถทุกคันเวลาเบรกเนี่ยมีเสียงนะอย่างเงี้ยน่ารำคาญนะแปลว่าผ้าเบรกของคุณเนี่ยเริ่มแข็งความหมายของผ้าเบรกแข็งคืออะไรครับความเสื่อมสภาพของผ้าเบรกกำลังเกิดขึ้น ความแข็งตัวของผ้าเบรกที่มีความแข็งตัวมากเกินไปเพราะก็ทำให้จับจานเบรกเนี่ยไม่ดีนะครับทำให้ระบบการเบรกเนี่ยมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่หากถ้าเสียงดังมันคลืดๆนะครับผมคลืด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 เนี่ยแปลว่าจานเบรกของคุณเนี่ยเริ่มมีปัญหาละจานเบรกมีปัญหาประกอบกับผ้าเบรกเนี่ยอาจจะหมดนะครับมันก็มีเสียงดังคลืดคลืดคลืดได้นะครับฝากไว้นะครับเรื่องเกี่ยวกับผ้าเบรกแล้วก็จานเบรกถ้ามีเสียงแบบนี้ลองเช็คตรวจสอบดูครับต่อไปนะครับเสียงดังที่เกิดจากใต้ท้องเครื่องของคุณเนี่ยถ้าเราคุณขับไปเนี่ยมันจะมีอยู่ สองสาม ส่วนนะครับส่วนแรกคือเกิดจากแหลกนะครับผมจากบูชปีกนกที่มันเกิดความเสื่อมสภาพ ลูกปืนล้อแตกนะครับลูกหมากคันชักมีความเสื่อมมีความเสียหายเกิดขึ้น ลูกหมากแหลกหลวม ลูกหมากปีกนกหลวมแล้วก็รวมไปถึงเพลาขับที่มีปัญหา ถ้ามีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นในรถของคุณนะครับ ยังไงแล้วควรต้องตรวจสอบนะครับ ก่อนการเดินทาง อยากให้ทุกท่านเนี่ยมีการตรวจสอบรถยนต์ก่อนที่จะเดินทางไกล สิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยอันตรายนั่นเลยนะครับผม ถ้าสมมติว่าปล่อยให้มันขับขี่ไปแล้วไม่ยอมซ่อมไม่ยอม maintenance เนี่ยมันมีผลต่อการขับขี่ทุกหัวข้อเลยนะครับผมส่วนต่อไปคือเสียงดังจากการเวลาเราสตาร์ท ถ้าสมมติว่าเวลาเราบิดกุญแจ แล้วมีการสตาร์ทเครื่อง แล้วมีความดังเกิดขึ้น อาจจะแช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 ะไปเลย แบตเตอรี่คุณไปซะแล้ว แบตเตอรี่เนี่ยควรเปลี่ยนทุกๆสองปี เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยบางรุ่นเนี่ยรถมันไม่มีบอก มันไม่มี warning บอกว่ามันควรต้องเปลี่ยนเมื่อไหร่ แต่คุณสองปีคุณต้องเปลี่ยนทันที ส่วนสุดท้ายเสียงดังจากห้องเครื่องที่มันดังฟูออกมานะครับเวลาคุณขับขี่ แล้วก็แถมด้วยมีควันสีขาวออกมาด้วย แปลว่าอะไรครับหม้อน้ำคุณอาจจะมีรั่วอาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งเกิดขึ้น รวมไปถึงฝาหม้อน้ำนะครับที่อาจจะมีความเสื่อมไอ้เรื่องความเสื่อมของฝาหม้อน้ำนี่คลาสสิกมากนะครับ บางครั้งนี่มีนิดเดียวเลยนะครับเหมือนฝาฝาหม้อน้ำเนี่ยมันจะมีซีลยางอยู่มันมีโอกาสที่มันจะแบบเสื่อมสภาพได้เพราะพอเสื่อมสภาพแล้วเราก็ไม่รู้นะครับน้ำมันก็จะแบบซึมออกตลอดความร้อนมันก็จะมีขึ้นตลอดพอนานวันเข้านานวันเข้าไอ้ตัวซีลยางเนี่ยมันแข็งเนี่ยมันมีโอกาสที่แบบน้ำมันจะแบบออกมาเยอะนะทำให้ปริมาณน้ำหล่อเย็นเนี่ยในเครื่องเนี่ยมันมีไม่เพียงพอทำให้เครื่องเนี่ยมันฮีทได้มันตรวจสอบมันดูดูความผิดปกติในการขับขี่บ่อยๆนะครับถ้าเรารู้ ก่อนล่วงหน้าในการที่เราจะต้อง maintenance อะไรแล้ว เราจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียเงินซ่อมอะไรมากขึ้น จริงๆแล้วของมันนิดเดียว แก้ไขนิดเดียว ฝากดูแลการขับขี่ครับ ก่อนการเดินทางในช่วงการท่องเที่ยวในช่วงการเปิดประเทศเรียบร้อยแล้วนะครับผม อี พี นี้ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตาม AONPYK ครับผม